คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูบ้านใหม่ของผมนั่นเอง สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูบ้านใหม่นะครับแต่ว่าหลังที่พาไปดูเนี่ยจะเป็นหลังตัวอย่างก่อนนะครับหลังจริงยังสร้างไม่เสร็จเสร็จก็น่าจะแบบสิ้นปีนู่นนะก็ไปเก็บภาพบ้านตัวอย่างมาให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงสวยไหมอะไรอย่างนี้นะไปดูกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับ เป็นมุมหลังคาจั่ว จะมีห้องนั่งเล่นในตัวหรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ เดินผ่าน Walk-in Closet ไปทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมมี1ซิงค์นะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำในตัวด้วยจะบอกว่ากว้างมากแบบกว้างอ่ะแบบใช้คำว่ากว้าง แล้วก็พอเดินออกมานะทำไมต้องตะโกนเดินออกมาก็จะเป็น walk in closet นะครับมีที่นั่งนิดนึงนะครับ walk in ที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กระจกใหญ่เต็มบานนะฮะผมคิดว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะส่วนตัวชอบ walk in closet มากเลยครับผมออกจาก walk in closet มานะครับซ้ายมือก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับหรือว่าจะเอาไว้เป็นห้องทำงานก็ได้เดินออกมาจาก master bedroom นะครับทางซ้ายมือก็จะเป็น living area นะเอาไว้แบบว่านั่งเล่นนั่งดูทีวีนั่งทำอะไรก็ทำไปนะฮะจากนั้นก็เดินผ่านบันไดมาก็จะมีอีก2ห้องนอนอยู่อีกฝั่งนึงนะครับห้องที่ผมพาเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องนอนลูกชายแล้วนะแล้วก็จะมี walk in closet อยู่ที่คิดว่าเหมาะสำหรับคนเดียวนะกำลังพอดีเลยแล้วก็ผมจะพาไปดูห้องน้ำนะครับว่าเป็นยังไง ก็ ห้องน้ำคิดว่าก็กว้างอยู่ในระดับหนึ่งแหละนะอาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ก็ถ้าใช้คนเดียวอ่ะมันก็เหลือๆอยู่แล้วอ่ะเนาะห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนสำหรับคุณลูกสาวนั่นเองนะครับผมก็จะแบบว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆนะครับไม่ได้กว้างมากแล้วก็ห้องน้ำในตัวเหมือนกันปะผมจะพาทุกคนไปดูข้างล่างต่อเลยนะครับเดินลงบันไดตึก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  ทำไมต้องทำเสียงเอฟเฟกต์ด้วยวะ นั่นแหละหน้าบันไดก็จะมีห้องหนึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์จะเป็นห้องนอนก็ได้หรือจะเป็นห้องดูหนังหรือจะเป็นห้องอะไรห้องทำงานก็ได้นะอยากจะใช้ทำอะไรก็ใช้ไปนะฮะเดินมาทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวขวามือก็กว้างอยู่นะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำนี่ก็จะเป็นในส่วนของ living area ข้างล่างนะครับก็จะมีโต๊ะกินข้าวด้วยนะครับแล้วก็มีแบบว่าเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับ
วันที่ผมไปดูบ้านตัวอย่างมันก็เป็นตอนกลางคืนใช่ไหมหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นบ้านหลังที่มีลูกค้าซื้อแล้วแต่ว่าเขาตกแต่ง built-in อยู่นะครับแล้วก็ได้คุยกับเซลล์นะครับเขาก็แนะนำนะครับ interior ที่จะตกแต่ง built-in บ้านอะไรให้เราเนี่ยแหละก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะซึ่งเราก็จะเข้าไปดูงานของเขาที่เป็นลูกค้าที่ซื้อบ้านหลังไซส์เดียวกันนั่นเองนะก็เข้าไปดูงานว่างานเขาเป็นยังไงวัสดุเป็นยังไงอะไรเงี้ยสวยไหมนะครับทนทานไหมใช้ไหมอะไรใช้ยังไงนะครับก็เข้าไปดูงานจริงนะครับที่หน้างานทางเจ้าของบ้านเขาก็อนุญาตนะครับนั่นแหละผมก็เลยเก็บภาพมานิดหน่อยนะครับมาดูเป็นแบบ guideline ให้ตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เก็บไว้แบบจดรายละเอียด detail ต่างๆว่ามันมีอะไรที่เราอยากได้ไหมมีอะไรที่เราไม่ต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จดไว้นะครับก็ไปดูกันเลย
ก็มาดูว่างานเขาเป็นยังไง ถ้าเราจะใช้บริษัทนี้มาทำ built-in ให้บ้านเรา
ตู้หนังสือ
ใช่
ไม่ต้องสูญเสียว่าไอ้นี่
ครับ อีกบ้านหนึ่งก็จะทำสไลด์เข้าไปหลังตู้ อันนี้มันเปิดแล้วมันจะดูแบบแรงกว่าอะไรแบบแต่แบบติดลามิเนตอย่างเงี้ยครับ
สีนี้แอบแบบ bright กว่า
เวลาใช้งานมันดูแลรักษาง่ายกว่า สีพ่นเนี่ยโอกาสที่สมมติว่าเราไปโดนเปื้อนอย่างเงี้ยแล้วเราผ้าไปเช็ดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นคราบที่เราเช็ดออกไป
ชอบห้องน้ำมากทุกคน กว้างมาก ห้องอาบก็กว้างแหละ
ขั้นตอนแรกคือเราประเมินหน้างาน ประเมินหน้างานเสร็จเนี่ยลูกค้าไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ แล้วก็เราประเมินคุยรายละเอียด detail กันเสร็จว่าตรงนี้เป็นฟังก์ชันอะไรฟังก์ชันอะไร เราไม่ได้ประเมินแบบผมไม่ได้คิดทางบ้าน คิดเฉพาะจุดที่เราตกแต่งโอเค ถ้าลูกค้าโอเคแล้วเนี่ยเราก็มามัดจำออกแบบมัดจำออกแบบผม100,000เนี่ยผม turnkey ให้ใช่
แล้วก็เรื่องผ้าม่านเนี่ยครับผม
ครับ
มันเป็นจั่วอย่างเงี้ย มันจะ คือผ้าม่านมันเลื่อนไม่ได้ใช่
มันเลื่อนไม่ได้ครับ ใช่ มันจะเป็นแบบผลักเข้ามุมซ้ายขวาทุกหลังเป็นแบบนี้หมดครับ
แล้วอย่างบ้านของยูทูบเบอร์ที่พี่ชื่อพี่บิงอ่ะเขาทำบัว
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
ปิดราวม่านใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูบ้านนู้นก็จะมีเหมือนกัน
อ๋อ
ที่เป็นรางม่านเป็นสองม่านอะไร
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับ แต่คิดว่าแบบน่าจะนานหน่อย เพราะว่าแบบกว่าบ้านจะสร้างเสร็จนี่ก็เกือบสิ้นปีเลย แล้วก็ส่วนพวกรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเพียวจะยังไม่พูดนะ เดี๋ยวจะเอาไว้พูดตอนแบบบ้านสร้างเสร็จแล้วดีกว่า เพราะคิดว่าเดี๋ยวลืมไง เพราะว่ากว่าจะถ่าย EP หน้าก็คงนานเลยนะ ฝากรอติดตามด้วยนะครับ ไว้มาดูกันว่าเพียวจะตกแต่งบ้านยังไงนะ แล้วแบบจะทำไงกับบ้าน แล้วจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่าการซื้อบ้านมันก็เรื่องใหญ่นะ มันก็จะต้องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆบ้างแหละนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบายครับ